มีสามเก้าเน้นให้ก็สามเก้า
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงหมานนะครับ เพื่อจะตามเลขสูตรคำนวณกับความฝันด้วยนะครับสำหรับเลขสูตรคำนวณของลุงหมานเข้ามาแล้วทั้งหมด 21 งวดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตามงวดที่ 22 กันไปเข้าไปหาลุงหมานกันด้านในนะครับสำหรับเลขสูตรคำนวณของลุงหมานแม่นมากๆนะครับสำหรับสายวิ่งอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ เลขของลุงหมานถือว่าเด่นที่สุดนะครับในประจำปีนี้ไปเราเข้าไปหาลุงหมานกันไปกันเลย
ครับ
ลุงหมานสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคนทุกคนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี
ครับผม
ผม
ปีใหม่
สวัสดีปีใหม่คือกันครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม
แห่งๆปังๆนะครับงวดนี้
ครับ
ครับผมครับ
เนาะ
ครับ
ยี่สิบงวด
ยี่สิบงวดยังแม่งบ่พลาด
ไม่เคยพลาด เลขวิ่ง
ครับ
ครับผม อ่ะงวดนี้จะเป็น
เดี๋ยว
แบบเลข
ยังไง
เลขคำนวณใช่ไหม
เลขสูตรคำนวณคำนวณครับ ลุงหมานมีสูตรแล้วเนาะเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดจะได้
เฮ็ดไว้แล้วครับ
เฮ็ดไว้แล้ว เดี๋ยวเตรียมปากกาบอกไปนำเขียนไปนำ
สูตรนี้คำนวณได้งวดต่องวด ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเนาะ
แม่น
งวดเมื่อกี้ได้อะไรครับพ่องวดเมื่อกี้
ได้สี่ตัวเดียว
อืม
แต่ตัวประกบเก้ากับศูนย์
โอ้
แต่เข้าตัวประกบ
เขาตัวประกบทั้งเก่าทั้งศูนย์
ครับ
ทั้งเก้าทั้งศูนย์มา แต่ว่าตัวฟันน่ะเป็นสี่เม็ดเดียวคือว่าหลุด
อ๋อ ครับ
ครับ แต่งวดนี้ มันได้สูตรตัวเก่า
อืม
สูตรได้ตัวเก่า
ครับ
อืมจังใดก็ตัวเก่าก็ต้องออกตัวเก่า เพราะว่าคำนวณสูตรมาแบบนั้น
เฮ็ดได้ตัวเก่า
เฮ็ดได้ตัวเก่า
ออกแบบเก่า
ลงล็อกเก่ามา
อืมครับผม
แบบเก่าแบบเดิมตัวเดิม
มาตัวเดิม
งวดที่แล้วสองกับเก้ายศถิ่นนุ่งนำแล้วว่าแม่นบ่เหรอ
สามกับสี่
เออ
อืม
หากับซีโยนทิ้งลงน้ำงวดที่แล้ว
สามกับสี่โยนถิ่มลงน้ำ
ครับ
สองกับเก้ายนเขอป้าแล้วว่า
โยนกับฟาง
เดี๋ยวงวดนี้
แต่ว่า
เดี๋ยวงวด
สิเป็นตัวใด
แต่ว่าสองสองเก้ามันดับ
ครับ
แต่ว่าหลักร้อย มันมา
ครับ
อืม
เพราะว่าลุงหมานว่าสองกับเก้ามันมามาคู่กัน
มันมาคู่กัน
อืมมามาคู่กัน
ครับ
มามาคู่กัน
อืม
แมนแต่มันมาหลักร้อยกับหลักหน่วย
สำหรับงวดนี้เด่นที่ตัวไหนครับ คุณลุงหมานครับ
วิ่ง
วิ่งสามกับสี่
งวดนี้ให้วิ่งเลข
บนล่างเนาะครับ
บนราง
สามเลขสี่
อ่ะ FC เขียนไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะ
ตัวเก่าตัวนี้ไหม
เขียนพร้อมกันเลยนะครับ
ครับเขียนพร้อมกันเลย
ครับ
เลขสามวิ่งสาม
ครับ
แล้วซาครับ เครื่องพิมพ์มันซาครับมันหนาว
หมึกมันจะแห้ง
เก่งกินมือสั่นละ
ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วเนาะลุงหมานเนาะ
21 งวด
ครับ
งวดที่ยี่สิบเอ็ด
หลุดมือนั้นหลุด
อืม
หลุดสี่ฟันสี่ตัวเดียว
ฟันสี่ตัวเดียว
อืม
หลุดยอมรับว่าหลุด แต่ว่าตัวประกบเก้ากับศูนย์คือเขา
อืม
ครับ
อะสามกับ
สามกับสี่
วิ่งสามกับสี่
สามกับสี่
สามไป
สาม
สามกับสี่ไปบนไปล่างกันเนาะ
ครับผม
แม่นบ่ครับ
สี่
ครับ
สี่บนล่าง
วิ่งบนล่างสามกับสี่
เน้น เน้นสาม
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 ให้เน้นสาม
เน้นสาม
เอาปากกาขีดเอาบอกปากกาแดง
วงกลมเลยแหล้ว
วงกลมเลยวะ
แม่นมันก็สิเด่นตัว
เน้นสามประกบอะไร
อืม เน้นสามวิ่ง เน้นสามบ่
ครับผมโอ้ย
โอ้
เครื่องปิ่นแน่นอน
ปิ่นละ
อ่า
อืม
โอ้
เด่นที่สามไปเด่นไปที่สาม
จับคู่สามตัว
จับคู่สามตัว
เรียกตัวประกบ
สามตัวไม่กี่ชุดกี่หางครับ
เอาสักสองสองชุดพอ
อ่าสองชุด
สองชุด
ครับผม
สามตัวสองชุด
ครับ มีตัวไหนบ้างครับ
แปดสามเก้า
แปดสามเก้าแปดสามเก้า
อะรอเข่งปิ่นอีกหน่อยหนึง
อ่าเครื่องพินเครื่องพินเครื่องพินอะไรเครื่องพินเครื่อง
เครื่องปิ้น
แปดสามเก้า
พินหนาวซ้ำมือแข็งเหรอ
แปดสามเก้า
มันต้องมีน้ำยาล้างหัวแล้ว น้ำยาล้างหัวเทพไม่ได้มาอยู่
โอ้ยลง
ล้มก็ล้มมันงาไม่หักแปดสามเก้า
แปด สามเก้า
หางหนึ่งครับ
เก้าสองเก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้า
เข้ามาเดียนแถงงวดเนี่ย
มา
เก้าศูนย์เอา
ครับ
ทางงวดนี้เก้ามาศูนย์มานี่ เขาเข้าหลายอาจารย์อยู่
แมน
อืม
ถามว่าเขาเนี่ยตายปั๊ด
ได้เบิด
ตายเรียบ
คือ
บ่เขาได้อาจารย์
อืมมาเขาจักอาจารย์
คือเหมือนว่าเหมือนตัวเก่ากันหมดเลย
อ่า
เนาะ
อืม
จับคู่สามเก้าสามศูนย์
เก้า
แปลก
นี่จะครูครับลุงหมันสองตัว
สามเก้าสามศูนย์
สี่ สี่คู่
สี่ชุด
สี่ชุด อะ
อ่าสองตัวมีสี่หางเนาะ
เขียนตัวน้อยๆก็ได้สิ
ครับผม
แค่นี้เอง
ครับ
อ่าตัวไหนครับ
สองตัว
สามเก้า
สามเก้าเอาให้พอเด้อเครื่องพินเลย
พอ
สามศูนย์
สาม
สามศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับบอกพอ
โอ้มันลงโต้ข้างบาดเจ็บ
อืม มับนั่น
เป๊ะ อืม
ลุงหมาในฟันสามเก้า
ลุงหมานฟันมาที่สามเก้า
ให้เน้นๆไปที่สามเก่า
ครับผม
วงกลมเลย
สองตัววะครับ
สองโตว
สองตัวเนี่ยมาที่สามเก้า
สามเก้าวิ่งสาม
สามเก้าวิ่งสาม
เน้นสาม
สามเก้าวิ่งสาม
ตัวโบเนนกับเอฟซีให้ก็อย่าทิม
บน สามตัวเน้นตัวไหนครับลุงหมาน
แปดสามเก้า
นั่นมาแล้ว
แปดสามเก้า
คิดไว้อยู่แล้ว อันนี้วงวงไม่กลมเลยนะ
วงบวงวงแบนบ่นี่
วงลี่
วงลี
วงลี
วงลีวงลี
อืม
อะอะให้ลุงหมานเบิ่งถือว่าลงพิมพ์พิมพ์แล้ว
มีซ้ำนี่แม่นบ่ลุงหมาน
มีตำหนิครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
ซ้ำนี่อะ
อ่าเช็คครับเช็คเบิ้งนะ
ครับ พี่
เช็ค
ครับ
น้องเขียนไปพร้อมกันก็น่าจะ
เบิ่งก่อน เดี๋ยวให้ลุงหมานเช็คเบิ่งก่อน
เขียนแล้ว เดี๋ยวอันนี้
นี่จะตัวข้างบ่ครับ มีตัวข้างบ่
บ่ตกค้างครับผม
ถูกต้องบ่ครับ
พอดี
ถูกต้องครับ
เขียนเขียนถูกต้องบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ นะลุงหมานให้วิ่งสามวิ่งสี่
วิ่งสามวิ่งสี่
ครับ
ให้เน้นสาม
ให้เน้นสามส่วนเลขสามตัวก็มีแปดสามเก้า
ครับผม
เก้าเก้าสามสองตัวก็มีอยู่สามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เนาะลุงหมานเนาะ
วิ่งสาม จับคู่สามเก้า
ครับผม
โอ
สาม้เก้า
เด่น
สองตัวมีอยู่สี่หาง เน้นที่สุดคือสามเก้า
อืม
สามตัวมีอยู่สองหาง เน้นที่สุดคือแปดสามเก้าส่วนตัววิ่งตัวเด่นที่สุดสามตัวเดียว
สามตัวเดียว
บนรางเนาะลุงหมันเนาะ
ครับผม
กับตัวสำรองก็คือสี่นะครับอะสามตัวสองหางสองตัวสี่หาง
ตัวกันก็เก้าเก้าศูนย์
แมน
เก้าเก้าศูนย์สามตัว
ครับ
เอ้เก้าศูนย์สิมาอีกบ่ศูนย์เก้า
มาดูแท้
ซ้ำร้อยวะมีโอกาสที่ซ้ำร้อยวะคุณพ่อยังไงสูตรมันคือได้ตัวเก่าครับ
สูตรมันได้เฮ็ดมาก็สูตรได้ตัวเก่า
ครับ
มันเฮ็ดได้แบบนี้เนาะลุงเนาะ
มันเฮ็ดได้มาแบบนี้ก็ลงมาแบบนี้
อืม
ครับ
ครับ
อืม
อืมพี่ก็เลย
มีมีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนั่นล่ะ ออก
เนาะ
แต่ว่า
แล้วก็ออกอีกได้
สามหกคือบ่มาดอก
สามหก
คงบ่กลับจากเก้าเป็นหกว่าเถอะ
บ่กลับบ่
บ่บ่เป็นแน่นอนงวด
บ่กลับ
บ่กลับหัวลง
นี้บ่เป็นแน่นอน
อ่า
บ่เป็นหกบ่มีหกดับ
บ่ หกดับ
อืมโยนลงน้ำคือเก่าตัวหกกัน
หกโยนลงน้ำ
อ่า
อ่ะถือว่าถือว่าต่อไปงวด
งวดนี้
อ่า
ที่ยี่สิบเอ็ดเลยแหละ
ครับ
ไอ้ว่าคุณพ่อเฮ็ดเลขสูตรออกมาแล้วฝันบอก
ฝัน คุณพ่อเฮ็ดมาให้แจก FC FC ที่พาที่โทรมาเอา
ครับ
อืม
ก่อนกำหนด
ครับ
ที่พระท่านออกคลิป
อ่า
ก็เฮ็ดให้เขาอะ
อืม
มีสามเก้าเน้นให้บ่สามเก้าสามศูนย์
อ่า
สี่เก้าสี่ศูนย์
อืม
ครับ
แต่ว่าตำรวจจับ
โอ
ฝันว่าตำรวจจับ
อืมตอน้ว่าตำรวจจับ
ฟันฟันมาตำรวจจับให้เลย
ครับ ขอโทษด้วยครับ
อืม
คือคุณพ่อนี่อายุเท่าใดครับ
อายุหกสิบหกสิบสี่ปี
หกสิบสี่ มันก็จะมักมาพศอะไรนะ
อืม
ถ้าคนว่าตำรวจจับจะมีอายุเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ อันนี้อันนี้สำรวจเลขฝันเนาะ
มี
อืม
อ่าเลขฝันเลขฝัน
เลขฝัน อืม
หกสี่บ่มีหรอกมีแต่สี่เก้านู่นกลับหัวเอา
อ่า
เห็นสี่เก้าอยู่ตัว
ลุงหมานว่าหกมันหกมันตายแล้ว
ครับ
หกมันตายแล้ว
บ่
หกตายแล้ว
หกหกบ่มา
บ่มา
หกบ่มา
บ่มา
หกบ่มา
อืม
อ๋อ หลังจากเฮ็ดสูตรเฮ็ดคำนวณเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อหมานก็ฝันว่าโดนตำรวจจับ นี่แสดงว่าต้องมีโชคใหญ่แล้ว
แม่น ใช่ใช่
ฝันลักษณะนี้หลายคนนะ
สีมักสิถือ
ใช่ จะเข้า
เลขมักเลขมักสิเข้า
ต้องเข้าตัวไหนตัวหนึ่ง หรือตัวที่พ่อเน้นนั่นแหละ
อ่า
อาจจะเป็นไปก็ได้นะครับ
ครับ
อ่ะ
อ่า
แต่สูตรแต่สูตรของลุงหมานนี่ได้สามนี่เด่นที่สุดนะครับเนาะ
สามเด่นที่สุด
สามกับหกถ้าหกดับนี่มันมีโอกาสมานำกันได้บ่ครับ
ถ้าหกดับ
สามหก
ครับสามหกนี่จะมาคู่กันได้บ่
สามหก
ครับสามหกหกสามบ่ได้
มาบ่ได้เด้ บ่ได้ครับ
เพราะว่าหกนี่บ่มีอยู่แล้ว
หกบ่มีอยู่แล้ว
โอ้ครับอ่ะ
โอ้มันตายแล้ว
หกมันตายแล้ว
ได้แล้ว FC ก็จุดสำคัญเนาะของของลุงหมานนี่ก็คือเลขวิ่งยี่สิบงวดยังไม่เคยหลุดนะครับกะงวดนี้ให้สามกับสี่นะครับวิ่ง
ครับ
สามกับสี่
เอาตัวนี้ไปก้อนก็ได้เนาะ
ครับผม
ถ้ามีตัวอื่นมาประกบก็เอาสามกับสี่นี่ประกบก็ได้เนาะครับ
ครับ
ยกเว้นหก
ยกเว้นหก
หกไม่มาแน่นอน
ไม่มาแน่นอน
ตัดดับ
ครับ ตัดดับไปแล้ว
ตัดดับ
อ่า
นะนี่ครับจบ
อ่ะสุดท้ายนี่ก็เนาะให้ลูกหมัน
ครับผม
นะ
อวยพรปีใหม่ให้ FC ไปเนาะ ครับ เพราะว่าอยู่ในช่วง
ครับผม
ปีใหม่ ปีใหม่อยู่
ปีใหม่อยู่ครับ
ครับผมลุงหมานก็ขอให้ FC ที่ตามลุงหมาน ขอให้บุญบารมีลุงหมานที่กระทำมาหรือไปวัดไปว่ามาขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งครับ ขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงไปนำกันเลยครับผมครับ
ที่มาปั๊บครับโอ้โหนี่ครับผม
อ่าสาธุครับสาธุสาธุ
อ่ะตัวนี้ละอ่าสาธุครับยกยกรอบนึงนะครับยกให้เบิ้งนะครับปั๊บนี่
อ่ะปังนะครับ เอ
อ่า
อนี่
หมานี่ละหมา
มีอีกรอบนึงบ่
ครับ
อ่าแคปแคปแคป
สมชื่อ
แคปแคปไว้ แคปไว้
แคปไว้ครับท่านผู้ชม
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณลุงหมาหลายๆเด้อครับเด้อ
อ่า
ครับผมครับครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่นี่เนาะ
เช่นกัน
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ